สวัสดีครับ มาดูบทวิเคราะห์สำหรับทองคำประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำก็ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงนะครับ เริ่มแต่วันจันทร์ที่เปิดมาในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ sideway ใต้ trend line เส้นนี้อยู่นะครับ ใต้ trend line เส้นนี้แล้วก็ใต้ หนึ่งเก้าสามสอง เราก็ยังมองว่าก็ยังเป็นการเทรดอยู่ในกรอบใหญ่ของเรานะครับ วันอังคารก็ยัง sideway แล้วก็วันพุธก็มีการ break trend line เส้นนี้ขึ้นไป แล้วก็พยายามยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง ได้เป็นครั้งแรก มีการ sideway ช่วงวันพฤหัสในโซน หนึ่งเก้าสี่แปด ที่เป็นต้านสำคัญอีกต้านหนึ่งของเรานะครับ ก่อนที่วันพฤหัสช่วงค่ำที่ shoot ตัวขึ้นไป แล้วก็วันศุกร์ขึ้นต่อไปก็อยู่ในโซนตอนนี้ครับก็คือ หนึ่งเก้าแปดห้า คือต้านสำคัญที่เราเคยให้กันไว้นะครับ ภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ครับ ให้เรามาดูภาพรวมในกราฟ Day นะครับ ในกราฟ Day กราฟที่เราได้ตีไว้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของราคาทองคำเลยนะครับ ที่สามารถที่เบรกกรอบ trend line เส้นนี้ไปได้นะครับ แล้วก็สามารถที่ยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง เป็นอาทิตย์แรกของเรานะครับ ดังนั้นแนวต้านสำคัญที่ให้ไว้ตลอดตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าแปดห้า ที่ตลาดทำแนวต้านไว้ตรงนี้ ตอนนี้ก็คือทดสอบ หนึ่งเก้าแปดห้า มีการเหลื่อมขึ้นไปชนเส้นแนวต้านจิตวิทยานะครับ สองพัน แต่ก็ยังไม่ผ่านก็ยังถือว่าก็ยังอยู่ในกรอบ หนึ่งเก้าแปดห้า อยู่นะครับในเวลานี้การวางแผนกลยุทธ์ในกราฟ Day ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือทองสามารถที่จะ break trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้ แล้วก็สามารถที่ยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง ได้นะครับ ตอนนี้ก็ติดต้านเดียวก็คือ หนึ่งเก้าแปดห้า ดังนั้นอาทิตย์หน้านะครับ ก็ลุ้นให้ราคาทองคำสามารถยืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดห้า ถ้ายืนได้เส้นแนวต้านอื่นๆนะครับ ก็จะค่อนข้างโล่งเลยนะครับ ก็อาจจะมีแนวต้านเล็กๆที่ สองพันยี่สิบ แล้วก็ไปทดสอบ High ที่ สองพันแปดสิบ เลยนะครับ เพื่อลุ้นการขึ้นไปทำ High ใหม่นะครับ ก็ลุ้นว่าราคาทองคำสามารถที่จะขึ้นมาทดสอบ สองพันแปดสิบ ได้นะครับสำหรับอาทิตย์หน้าภาพรวมในกราฟ Day ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากดูกราฟ Day เสร็จแล้วให้เรามาดูในกราฟ สี่ ชั่วโมงครับ กราฟ สี่ ชั่วโมงตอนนี้ทองยังติดต้าน สองพัน เป็นต้านจิตวิทยานะครับ ยังเทรดใต้ หนึ่งเก้าแปดห้า ดังนั้น สัญญาณการปรับฐานในโซนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือทองได้สร้าง trend line เล็กๆ ตรงนี้ไว้นะครับ แนวรับที่มีนัยสำคัญก็คือโซน หนึ่งเก้าเจ็ดหก โซนนี้นะครับ ก็ถ้าจะเข้า buy ดูอย่าให้หลุดโซนนี้ครับ แต่ถ้าหลุดก็มีโอกาสที่จะปรับฐานลงได้ถึง หนึ่งเก้าสี่แปด หรือ หนึ่งเก้าสามสอง ดูอย่าให้หลุด สอง โซนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหลุด สอง โซนนี้ก็จะทำให้โมเมนตัมของการเบรกแนวโน้มขาขึ้นเสียไป ดังนั้นตราบเท่าที่ยังยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่แปด ก็คือเรายังอยู่ในหน้า buy อยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ลุ้นแค่การเบรกแนวต้านสำคัญนะครับ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปให้ได้ แนวต้านจิตวิทยา สองพัน ก็เป็นแนวต้านหนึ่งที่เราจะต้องลุ้นให้เขาสามารถที่เบรกขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน เพื่อขึ้นไปทดสอบ สอง ศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์แปดศูนย์ ด้านบนนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับ ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ก็ช่วงวันจันทร์ไม่มีตัวเลขอะไรนะครับ ในช่วงวันอังคาร ช่วงเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า ก็จะมีตัวเลข แฟด พี เอ็ม ไอ ออกมา สอง ตัวนะครับ แล้วก็ในวันพุธดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มีติ่งอยู่ตรงนี้ตอนตีสามของวันพฤหัสนะครับ ตีสามครึ่งก็จะมีคำกล่าวของประธานเฟดนะครับ ก็จะมีคำแถลงของเขาออกมาในเวลาดังกล่าวนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งในวันพฤหัสก็มีตัวเลข จี ดี พี แล้วตัวเลขเรียกร้องสวัสดิการการว่างงานนะครับ ในวันศุกร์ในช่วงเวลาทุ่มครึ่งก็จะมีตัวเลข Core พี ซี อี สามทุ่ม เป็นตัวเลขอารมณ์ความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับ ก็ให้รอดูตัวเลขในช่วงเวลาต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีความผันผวนของราคาทองคำครับมาสรุปกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ในขั้นต้นเราดูที่ trend line เล็กๆนี้นะครับ ดูว่าตลาดปรับฐานในโซน หนึ่งเก้าแปดห้า โซนนี้นะครับ ดูว่าเขาใช้การปรับฐานเส้นไหนนะครับ ดูอย่าให้หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดหก เป็นการย่อ sideway แล้วก็ใส่ buy ได้นะครับ แต่ถ้ามีการหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดหก ก็อาจจะมีการย่อปรับฐานถึง หนึ่งเก้าสี่แปด หรือ หนึ่งเก้าสามสอง ก็ดูประมาณนี้นะครับ ภาพรวมก็ยังดูว่าเป็นการเทรดที่มีการเบรกแนวต้านสำคัญขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สามารถยืน หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่แปด ได้ ภาพรวมตอนนี้ก็คือเราก็จะเน้นหน้า buy นะครับ เน้นเทรดหน้า buy เพื่อลุ้นสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้ให้เขาสามารถที่ยืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดห้า แล้วก็สามารถเบรกสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้น สองพัน ได้นะครับ เพื่อลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ ไฮเดิมก็คือ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ภาพรวมสำหรับกลยุทธ์ทองคำอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้พรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ